ครับผมก็ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้ว
สุสานมัสสุลี
สุสานมัสสุหรีก็เคยเป็นที่พักของมัสสุหรีนะครับ หลังจากที่เราดูขับเซเว่นกัน เมื่อ เกือบ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งทางรายการเขาได้ฉาย ให้ดูว่า หน้าตาเป็นอย่างไร
วันนี้เราได้มา
นะครับ วันนี้ผม
เห็นของจริงแล้ว
เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้มาเห็นที่นี่นะครับไม่ได้ชมผ่านทางรายการนะฮะก็โอเคอะนะฮะแต่เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในก็น่าจะโอเค
เคพ่อ เฮ้ยเสียงเข้าตัดออกด้วยนะโอเคตึ๊ด
<laughs> ครับผมก็นะฮะอันนี้จะเป็นหน้าตาภายนอกนะฮะ ครับผมก็จะมีเสื้อผ้าขายอะไรพวกนี้ นะครับก็ เสียค่าเข้าคนละ10 เหรียญ
คนละ100 บาท
คนละ100 บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของที่นี่เลยทีเดียวนะฮะใครจะมาขอพร การงานนะครับหรือว่าจะเป็นพวก ทำธุรกิจต่างๆนะฮะจะดีทีเดียวแต่ อย่าขอเรื่องความรักเลย นะฮะ
เอ้า พี่ตุ้มก็แอบมาเมื่อไหร่
โอ้ไม่ใช่ครับ ตุ้มไหนฮะ
ตุ้มที่เขาสาร
อ๋อไม่ใช่ครับ
ทำไมอ่ะเขาขับรถรุ่นนี้อ่ะ
แกบอกแกขับฟอร์จูเนอร์
ก็ ตอนนี้เราเดินมาถึง ทางเข้าแล้วนะฮะ
เป็นรถของคนทางเหนือนะเว้ยฟอร์จูเนอร์
ทำไมอ่ะ
เอ้า ฟอร์จูเนอร์
ก็จะมีเสียงเพลง
จะมีอีกรุ่นหนึ่งไม่ออกทางอีสาน
นะฮะ
ฟอร์จูเนอร์
ให้ได้ยินกัน นะครับ
ตลกมาก
นะฮะ ก็รถจอดเยอะแยะเลยทีเดียวคนก็ถ้าจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ถึงแล้วนะฮะ หลังคาจั่วเหมือนทางใต้ของเราหรือว่าเหมือนทางเหนือของเรา นะครับ ถึงแล้ว นะฮะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น พวกเครื่องเล่นดนตรีของที่นี่นะครับ นะฮะ เป็น ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่านไม่ออก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซื้อตั๋วทางเข้านะฮะ อันนี้ที่เราดูผ่านรายการขับเซเว่นนะฮะ ก็คือ
ใครอ่ะสวยอ่ะ
เมย์ไง
จะเป็นทายาทรุ่นที่7 นะครับ
ฮะ เมย์
ทายาทเมย์
ไม่เนี่ยรุ่นนี้แหละรุ่นที่7นี่แหละ
รุ่นที่7 นะครับ
ชื่อเมย์ นั่นแม่เขา
เหรอ
เออมะเขา
นะครับ
ที่ตามสืบจนเจออะอยู่ภูเก็ตอ่ะ
นะฮะที่เราดู
Generation 7อ่ะ
คนไทยครับผมเป็นคนไทยครับผม
คนไทย อายุตอนนี้25
ครับ เป็นทายาทรุ่นที่7ของมัสสุหรีนะฮะ
นี่ภูเก็ตไทยแลนด์
ครับผม ที่
มาแล้ว
เขาไปเชิญมาทำแก้ พิธีคำสาปนะครับก็ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน จะพูดไหมครับว่าอะไรรายงานอะไร
วันนี้ตรงนี้ต้องขอสำรวมหน่อยนะครับไม่เล่นเล่นมากไม่ได้ครับบรรยากาศวังเวงครับ
ครับก็เดี๋ยว ซื้อตั๋วก่อนนะฮะเดี๋ยวพอเข้าไปด้านในแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ